สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้า ตอนนี้มาดามก็ มาเห็นเสื้อมือสองนะคะ ราคาก็ไม่แพงจ้ะยี่สิบบาท ซื้อใส่แบบสบายๆนะคะ นี่ชอบใส่แบบ แบบง่ายๆค่ะ ใส่แบบไปนาไปให้สินะ ไปนาไปไร่บ้านเรา ราคาก็ไม่แพงนะคะ ยี่สิบบาทเอง ราวนี้ก็ยี่สิบหรอ โอ้โห ราวนี้ก็ยี่สิบเหรอคะ
ทางนี้น่ะสามสิบห้าสาม
สามอ๋อสามสิบห้าสามตัวร้อย อ๋อ
ใช่
ได้ตัวสามสิบห้า ตัวนี้ก็สวยเด้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยอยู่ ตั้งแต่นานได้มาสองตัวค่ะ ไปซื้อยังต่อเดี๋ยวเนาะบาทนี่ ของหลายอยู่แต่ไม่มีเวลาเลือกนะคะ นี่เสื้อผ้าเยอะแยะเลยจ้า เขาจะซื้อยังดีเนาะ อะไรก็สวยหมด ซื้อนี้ไม่มีเวลาเลือกอะ อยากซื้อหมดเลย แต่เวลาไม่พอ อุ้ยตรงนี้เขาปิดอะ ปิดเลยตรงนี้ นี่ตลาดตรงนี้ค่ะ โอ้นี่ไงตลาด อันนี้คือตลาดตุ๊กแกนะคะ คนก็เลือกสินค้าไป เรื่อยๆค่ะ นี่ เสื้อผ้าเยอะแยะเลยจ้า ตลาดสกลบ้านเฮาค่ะ มาด่างก็บ่มีเวลาเลือกบัดนี่ โอ้ยเนี่ยสิบบาทเองพี่น้อง เนี่ยป้ายสิบบาทสิบบาทเท่านั้นเลย ใครสนใจกันมาเบิ่งเสื้อผ้าอยู่นี่เด้อจ้าเด้อ สิบบาทจ้า ราคาไม่แพงค่ะ โอ้ นี่ เสื้อผู้เฒ่าก็มีเด้อค่ะเด้อ ราคายี่สิบบาทเองค่ะ ไม่แพงค่ะ นี่คุณยายกำลังเลือกอยู่ อ้าพี่น้อง ยี่สิบบาทแต่นี้ก็ได้ มาดามอยากได้อย่างดี เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูกางเกงก่อน ดูเสื้อผ้า เสื้อยืด นี่เป็นกางเกงค่ะ โอ้อยากได้หมดเลยแต่บ่มีเวลาเลือก เดี๋ยวมาเลือกก่อน แบบไหนดีเนาะ ยายกำลังเลือกอยู่ ราคาไม่แพงนะคะ ตลาดเนี่ยค่ะ ทุกอย่าง สิบยี่สิบอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่า ตอนนี้เราออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะ ได้มาสองตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกินกันเนาะ โอ้ เอาไหม เสื้อใน งวดหน้าค่อยเอา กลับบ้านเลย
อ๋อแล้วนมในไลน์มาถามไปเอา
นี่เลย เบิ่งค่ะ กระเป๋ากระเป๋าเยอะแยะไปหมดเลย อืม ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วนะคะ